ครั้งเจอหน้ากัน ฉันจะไว้ คิดจางใจ แต่ไปถึงฉัน เนี่ยแดง เรื่องราว เจอ ใจ ฉันมา ใส่ จันที สวยวัน จึงเจอ จึงก่อน นานเท่าไร จึงยอม เจ็บตอน จนเจ็บ ซึ่งครั้งจึงเจ็บ ทรมานลมหายใจ เธอ จนเจ็บ ซึ่งครั้งที่เก็บ ทรมานรักเธอ นอนเล่น เชื่อไป จะหารู้ดูครั้ง นั่งดู รู้วันหนึ่ง สิไหม รักหน้าเธอ จะจำใจ ฉันจันสบาย ฉันจึงเจอ รอ วัน จึงเจอ จึงก่อน นานเท่าไร คือลม เจ็บ ต้อง นอนเก็บ ซึ่งครั้งจึงเจ็บ นอนมันลมหายใจ เธอ โดนเจ็บ สิครั้งจึงเจ็บ ทรมานรักเธอ ไปนิ้วลมหัวใจ เธอจนเจ็บ ต้อง ได้ไป ทรมานรักเธอ แต่ไหน เก็บเอาไว้